รีบไปช่วยแล้วไม่ได้แล้วฉันจะต้องไปช่วยเด็กน้อยแล้วล่ะ อย่าให้เมืองเป็นอย่างนี้ ฉันรักเมือง ฉันเป็นตัวประจำโลกเลย ไหนเด็กนี่นี่ เฮ้ย ที่ไหนกันเนี่ย อยู่นั่นไง เห็นแล้ว เฮ้ยนั่นจริงด้วย เฮ้ย แกนะแก นี่ แกจะทำอะไรเด็กนั่นน่ะ หยุดนะ นี่คือการโจมตี แกจะทำอะไรเด็กนี่ นางฟ้าช่วยหนูด้วย ไม่เป็นไรจ๊ะ เดี๋ยวช่วยเอง นี่พวกแกทำอะไรเด็กนี่ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ไม่งั้นฉันจะสังหารพวกเจ้า เดี๋ยวก็จะเผาบ้านแกให้เป็นขี้มด เออ อะไรเนี่ย อีนี่เป็นใคร นางฟ้าไงยะ ไม่รู้เหรอว่าดวงจันทร์เป็นบ้านน่ะ ชิหนีไปก่อนนะจ๊ะ เขาจะออกรุนแรงหน่อย นี่ ถามจริงว่าเอาอะไรมา ฮึพกปืนมาหรือไง ส่งตำรวจแน่นะ เออ ผมจะเอาเงินเด็กนี่ หืมเอาเงินเด็กนี่ จนมากยังไงฮะแก ไม่ทำมาหากินไง ก็เลยขอตังค์เด็ก โจรต้องโดนแน่ ต้องตายซะ เดี๋ยวนะ จะเอาพวกเราไปไหน คอยดู ไม่ ฮะ อะไรนะ ไม่นะ นี่ฉันอยู่ในคุกเหรอเนี่ย เฮ้ย นางฟ้าเนี่ยมาอะไรกันน่ะ อยู่ดีๆมันก็เสกเลยไม่รู้พาฉันอยู่คุกก็ได้ เอาแล้วแม่ผมล่ะไม่ต้องห่วงดวงหวนมากหรอก แม่แกก็อยู่ในเนื้อหาฉันแล้ว ฮะ นางฟ้าคะเขาไปไหน ไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวข้าช่วยเอง ว่าแต่บ้านหนูอยู่ไหน บ้านอยู่ตรงนู้นค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่นางฟ้าช่วยหนูคุณนางฟ้า คุณนางฟ้าคะคุณมาจากดวงจันทร์ใช่ไหมคะ ใช่จ้า นี่ใช่บ้านหนูไหม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไปวันหลังก็อย่าเชื่อใครง่ายๆนะ ดูดีๆล่ะ ว่าคนไหนหนูรู้จัก คนไหนหนูไม่รู้จัก ก็อย่าไปยุ่งกับมันน่ะ ค่ะ เฮ้ย มีอะไรอีกไหมเนี่ย จะได้ช่วยอีก เฮ้ย ต้องกลับไปที่เดิมสินะ นี่มาผิดทาง ลงไปทางนี้ เฮ้ย นี่ไง ที่อาณาจักรของฉัน เฮ้ย การเป็นนางฟ้าที่ดีต้องเป็นอย่างนี้ ช่วยเหลือเด็ก เฮ้ย วิมาน เพื่อขอนั่งพักก่อนนะ